เที่ยวไทยปีนี้ไม่ใช่แค่เที่ยวได้ แต่ต้องเที่ยวดี ออกไปเที่ยว 4D กัน ลองเที่ยวแบบ Low Carbon เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ดี ไปเข้าใจวิถี เข้าถึงวิธีใช้ชีวิต เพื่อสืบสานวัฒนธรรมดี ไปช็อปสินค้าชุมชนให้ทุกคนมีรายได้ เพื่อหมุนเวียนเศรษฐกิจดี แถมยังสร้างสรรค์ชีวิตดีได้ง่ายๆ แค่ทักทายกันด้วยยิ้ม ดูแลกันด้วยใจ พร้อมอุดหนุนผู้ประกอบการ STG Star ออกไปเที่ยว 4D ดีต่อโลก ดีต่อเรา ให้การท่องเที่ยวไทยเติบโตอย่างยั่งยืนตามเป้าหมาย STG การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย